สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของบลีชเทพมรณะกันบ้างดีกว่าครับโดยเรื่องราวในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราจะพูดกันถึงเอสปาดาเป็นหัวข้อหลักกันซึ่งเราเนี่ยนะครับจะยังไม่ได้มาเจาะเรื่องราวของเอสปาดาคนใดคนหนึ่งนะแต่เรานะครับผมจะมาทวนความรู้เรื่องเอสปาดากันและหากใครนะครับผมยังไม่เคยดูบลีชและยังไม่รู้จักเอสปาดาเนี่ยก็จะมาทำความรู้จักร่วมกันไปเลยนะครับก็เรียกได้ว่าเรียนรู้กันไปทีเดียวจบๆไปเลยและดูคลิปนี้จบเนี่ยอาจจะอยากไปอ่านบลีชเทพมรณะก็ได้ครับเพราะว่าเอสปาดาเนี่ยเป็นตัวละครที่โคตรโคตรเท่มากๆเลยโดยเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับผมว่าเอสปาดามันคืออะไรกันครับมันคืออารันคาที่เป็น top สิบ ของอารันคานะครับผมและอารันคาเนี่ยก็คือ Hollow ที่ได้พลังของยมทูตมานะครับทำให้มันเป็นเหมือนกึ่ง Hollow แล้วก็มีพลังของยมทูตด้วยไงมีดาบสามารถปลดปล่อยดาบได้โดยการปลดปล่อยดาบของอารันคานะครับผมจะถูกเรียกว่า Resurrection ครับและเหล่าอารันคาเนี่ยนะครับผมก็จะพัฒนามาจาก Hollow สองประเภทก็คือ Hollow ชั้นสูงทั้งสองแบบนะครับผมแบบแรกนะครับแอจูคัสครับผมเป็น Hollow แบบที่ว่าสูงกว่าตัวของกิลเลียนมาแล้วมักจะเป็นผู้นำของกิลเลียนและต่อจากนั้นก็จะเป็นระดับสูงสุดนะครับผมอย่างวัสโทเดครับที่จะแบบว่าเหมือนมนุษย์ไปเลยอะไรแบบนี้นะครับผมมีรูปลักษณ์เหมือนมนุษย์มีปัญญาและพวกนี้เนี่ยพอได้พลังอารันคามาเนี่ยมันจะยิ่งโหดขึ้นไปใหญ่เลยครับและเอสปาดาเนี่ยก็คือสิบอันดับของตัวที่โหดที่สุดเรามาเริ่มกันที่อันดับสิบกันเลยดีกว่าครับอันดับสิบนะครับผมยามี่ริยันโก้ครับยามี่เนี่ยเป็นตัวของเอสปาด้าหมายเลขสิบก็จริงมีลักษณะนะครับผมเป็นคนตัวใหญ่ๆเป็นคนผิวสีแล้วก็มีลักษณะบูบามนิสัยมุทะลุนะครับผมตัวของเขาเนี่ยนะครับมีดาบฟันวิญญาณที่ชื่อว่าอีราหรือว่าชื่อแปลไทยเนี่ยก็คือสัตว์ร้ายพิโรธครับผมรูปแบบของความตายของเขาเนี่ยจะเป็นรูปแบบแห่งความโกรธเกรี้ยวและตำแหน่งของหมายเลขเนี่ยนะครับผมจะสักอยู่ที่ไหล่ซ้ายโดยตัวของเขาพิเศษกว่าคนอื่นอยู่อย่างหนึ่งนะครับผมว่ามันอยู่อันดับสิบเนี่ยดูจะห่วยที่สุดก็จริงแต่พอยามี่นะครับผมปลดปล่อยดาบออกมาแล้วนะครับเขาจะลบเลขหนึ่งข้างหน้าออกไปกลายเป็นอันดับศูนย์นะครับเท่ากับเอสปาด้าเนี่ยนะครับผมไม่ได้นับเลขความเก่งที่หนึ่งถึงสิบแต่นับตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าต่างหากจากห่วยสุดกลายเป็นเก่งสุดเลยครับร่างธรรมดาเนี่ยอ่อนมากนะครับผมแต่พอปลดปล่อยดาบเนี่ยกลายเป็นยักษ์ที่โคตรอึดบ้าพลังไปเลยและนี่นะครับผมก็คือเอสปาด้าตัวแรกของเราครับจากนั้นนะครับผมมาดูตัวที่สองกันดีกว่านะครับกับเอสปาด้าหมายเลขเก้าอาโรนิโรอาลูเอลี่ครับเจ้าตัวนี้นะครับผมคือไอ้ขวดโหลนั่นเองครับซึ่งตัวคนนี้มันมีความสามารถพิเศษก็คือมันเป็น Hollow ที่ กิน Hollow ตัวอื่นๆมาถูกไหมแล้วมันก็จะได้พลังได้ความทรงจำของ Hollow ตัวนั้นมาด้วย รวมไปถึงนะครับผมกินยมทูตเนี่ยก็จะได้พลังรูปลักษณ์ต่างๆ ความทรงจำของยมทูตคนนั้นมา คู่ต่อสู้ของเจ้าตัวนี้นะครับผมคือลูเคียนะครับและมันก็ได้เอาหน้าของคนที่ลูเคียเนี่ยเคารพรักมากๆมาใช้นะครับผมนั่นก็คือหน้าของชิบะไคเอ็นนั่นเองครับและชื่อดาบฟันวิญญาณของเขาเนี่ยนะครับผมมีชื่อว่าโกโตเนเรียครับหรือว่าแปลว่ากลืนกิน Hollow เลยก็คือกิน Hollow มาเนี่ยกูได้พลังของมึงมาด้วยนะครับผมเป็นตัวแทนของความโลภนะครับว่ากูกินไม่หมดสักทีเนี่ยกินมาเรื่อยๆเลยนะครับและเขาเนี่ยก็ได้สลักนะครับผมหมายเลขของเขาเนี่ยอยู่ที่หน้าเลย หมายเลขเก้าอยู่ตรงไอ้กะโหลกที่มันลอยในขวดโหลเลยครับและเจ้าตัวนี้เนี่ยมีความแตกต่างจากเอสปาด้าคนอื่นๆอยู่อย่างหนึ่งเพราะว่าผมได้บอกไปถูกไหมว่าเอสปาด้าเนี่ยมันจะมาจาก Hollow ชั้นสูงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นวาสโทเดที่เป็นระดับสูงสุดเลยถูกไหมหรือไม่ก็เป็นอาจูคัสนะครับแต่เจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับผมอาโลเนโรอาลูเอลี่นะครับเป็นตัวเดียวนะครับผมที่เป็นกิลเลียนมา และเวลาเขาปลดปล่อยดาบเขาเนี่ยนะครับผมโกโตเนเรียนะครับเขาก็จะปลดปล่อยพลัง Hollow ทุกตัวที่เขาเคยกินออกมานั่นแหละทำให้มันพิเศษกว่ากิลเลียนตัวอื่นเนี่ยเพราะเจ้าตัวนี้นะครับผมเก็บพลังมาเยอะอ่ะก็เลยฟุกไปทำอีท่าไหนไม่รู้แหละจับพลัดจับผลูมาได้เป็นเอสปาด้าเฉยเลยครับแต่ถ้าวัดกันตามความเก่งเนี่ยมันก็ห่วยสุดแล้วแหละครับผมเอสปาด้านี่คือแบบยามี่ที่บอกหมายเลขสิบเนี่ยจริงๆมันโหดสุดยังไงเพราะว่าปลดปล่อยดาบแล้วเป็นศูนย์เลยนะครับก็เรียกได้ว่าเจ้าตัวนี้น่าจะห่วยสุดแล้วล่ะครับและนอกจากจะห่วยสุดเนี่ยก็เท่น้อยสุดด้วยนะเพราะว่าปลดปล่อยดาบมาแล้วมันเป็นเหมือนก้อนเมือกอะที่แบบเก็บพลังทั้งหมดมาปล่อยออกมาเป็นก้อนเมือกทุเรศทุเรศเหมือนก้อนขี้อะครับผมคือแบบว่าความเท่ตัวนี้ผมให้ศูนย์ด้วยเหมือนกันนะครับยามี่ปลดปล่อยแล้วยังกลายเป็นยักษ์เหมือนแบบเดอะฮักอะยิ่งโกรธยิ่งเก่งอันนี้คือแบบว่ามึงเป็นแบบก้อนขี้อะเรียกมันว่าก้อนขี้อะครับผมเพราะฉะนั้นเจ้าตัวนี้เก่งไหมผมบอกเลยว่าก็เก่งแหละไม่งั้นมันเป็นเอสปาด้าไม่ได้หรอกครับผมแต่ก็ห่วยสุดในหมู่เอสปาด้าทุกคนต่อจากนั้นนะครับผมเราไปดูอันดับต่อไปกันเลยดีกว่านะครับกับอันดับที่แปดซาเอลอพอลโลแกรนครับเจ้าตัวนี้นะครับผมเรียกได้ว่าก็เป็นอีกหนึ่งเอสปาด้าที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากตัวอื่นนะแต่แตกต่างก็เพราะว่าคนอื่นเนี่ยจะเป็นสายลุยนะครับผมยิงพลังโจมตีกันตรงๆเลยแต่ตัวนี้นะครับผมเป็นสายแบบไม่สู้ตรงๆอ่ะอารมณ์ให้เปรียบเทียบเล่นเกมเนี่ยก็คงคนอื่นเป็นนักดาบไอเนี่ยเป็นนักเวทนักธนูอะไรแบบนี้แหละครับผมโดยตัวของเขาเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์แห่งกลุ่มเอสปาด้าครับและมีพลังในการที่เขาสามารถฮิลตัวเองได้ด้วยการกินฟาเชียนของตัวเองและนอกจากนั้นนะครับผมเวลาที่เขาปลดปล่อยดาบออกมาแล้วเนี่ยนะครับมันโหดมันเวอร์มากๆเลยเพราะว่าเขานะครับผมจะสามารถสร้างตุ๊กตาวูดูออกมาได้อะเป็นอารมณ์เหมือนตุ๊กตาของศัตรูครับแล้วก็แกะออกมาดูอวัยวะภายในนู่นนี่นั่นได้เวลาทำลายอะไรในตุ๊กตานะครับผมก็เหมือนกับวูดูอ่ะคนจริงๆก็โดนไปด้วยนะครับโดยดาบของเขาเนี่ยนะครับผมมีชื่อว่าฟอร์นิคารัสนะครับผมหรือว่าราชินีมารเป็นตัวแทนแห่งความวิปริตนะครับผมหมายเลขเอสปาด้าของเขาเนี่ยไม่ปรากฏนะว่าอยู่ตรงไหนของร่างกายแต่เขาคืออันดับที่แปดครับและนี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆของซาเอลอพอลโลแกรนเอสปาด้าอันดับที่แปดเราไปดูอันดับที่เจ็ดต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมกับโซมาลีเลอลูครับคนนี้นี่หน้าตาเหมือนเป็นนักบวชผิวสี และเขานะครับผมก็มีพลังที่เรียกได้ว่าเป็นเอสปาดาที่เร็วที่สุดครับในร่างปกติของเขาเนี่ยเขาจะใช้ท่าการเคลื่อนที่เร็วของเขานะครับผมเคลื่อนที่เร็วจนเปรียบเสมือนว่าเขาเนี่ยมีร่างแยกออกมานะครับได้ถึงห้าร่างเลยแล้วจากนั้นนะครับผมเวลาที่เขาปลดปล่อยดาบเนี่ยนะครับดาบของเขามีชื่อว่าบลูเฮเลียหรือว่านักบวชเนตรอาคมครับเป็นตัวแทนแห่งความลุ่มหลงซึ่งพลังเนี้ยค่อนข้างจะมีความน่าขยะแขยงนะเพราะว่าเวลาปลดปล่อยดาบนะครับผมเขาจะเหมือนมีก้อนเนื้ออยู่ที่ขาเป็นก้อนเนื้อแล้วก็มีดวงตาเต็มไปหมดเลยดวงตาของเขานะครับจะมีทั้งหมดห้าสิบดวงซึ่งแต่ละดวงเนี่ยนะครับผมจะปล่อยสัญลักษณ์ไปหาจุดจุดหนึ่งได้ครับและอะไรที่ถูกสัญลักษณ์ที่ดวงตาดวงนั้นเนี่ยติดเอาไว้นะครับผมจะถูกดวงตาดวงนั้นควบคุมมาได้ห้าสิบดวงก็เท่ากับว่าควบคุมได้ห้าสิบจุดนะครับและนี่ก็คือพลังของโซมารีเลอลูเอสปาดาที่เป็นตัวแทนของความลุ่มหลงจากนั้นนะครับผมมาดูเอสปาดาคนถัดไปดีกว่านะครับกริมจอแจ็คเกอร์แจ็คครับเอสปาดาที่เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของทุกคนเลยครับผมเพราะว่ามันเท่มากๆเหมือนเป็นพระเอกเวอร์ชันเป็นเอสปาดาครับผมไม่ใช่แบบฝั่งยมทูตเป็นแบบอ๋อฝั่งอารันคาก็มีกริมจอนี่แหละเด่นที่สุดเลยนะครับผมโดยเขาคนนี้นะครับมีสายที่เป็นสายบู๊สุดๆนะครับผมเพราะฉะนั้นพลังเนี่ยไม่ต้องเจาะลึกอะไรมากครับพลังถ้าแบบว่าจะเอาเป็นชื่อท่าเลยจริงๆเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปเจาะลึกกันในคลิปเดี่ยวๆก็แล้วกันนะครับเรียกได้ว่าพลังส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยก็คือการบวกตรงๆเลยนะครับผมแล้วเวลาแปลงร่างใช้ดาบเนี่ยก็จะกลายเป็นร่างเหมือนคนครึ่งเสือนะครับผมอารมณ์ให้นึกถึงถ้าใครดู comic มาเนี่ยก็คงจะเป็นเหมือนชีต้าอะไรแบบนี้แหละครับผมโดยดาบของเขานะครับมีชื่อว่าแพนเทอร่าหรือว่าราชันพยัคฆ์ครับแปลงร่างมาก็เป็นคนครึ่งเสือนั่นแหละครับผมมีแค่นั้นจริงๆและตัวนี้นะครับผมพิเศษกว่าตัวอื่นที่พูดมาเพราะว่ามีชีวิตอยู่นะครับตัวอื่นที่เราพูดมาเนี่ยตั้งแต่ยามี่อาโรนิโลนะครับผมตัวของโซมารีตัวของซาเอลอพอลโลเนี่ยนะครับตายกันไปหมดแล้วนะครับผมแต่กริมจอเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ครับไปกันต่อเลยดีกว่านะครับกริมจอเนี่ยไปรอคลิปจัดเต็มเอาทีเดียวเลยอันดับที่ห้านอยโทราจิวก้าครับคนคนนี้นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นคนที่เถื่อนที่สุดแล้วล่ะในเอสปาดาทุกคนนะครับแล้วก็เหมาะสมแล้วล่ะที่ต้องมาเจอกับเคนปาจินะครับเขาคนนี้ก็เป็นสายบู๊เหมือนกันนะครับผมคือบู๊อย่างเดียวเลยอะลักษณะของดาบฟันวิญญาณของเขานะครับผมจะเป็นเคียวคู่ครับแล้วพอปลดปล่อยดาบของเขาออกมาเนี่ยนะครับผมโดยดาบของนอยโทรานะครับมีชื่อว่าซันตาเทเรซาครับบทภาวนาตั๊กแตนตำข้าวและพอมันปลดปล่อยเนี่ยนะครับผมมันจะแยกแขนออกมาเป็นหกแขนครับพร้อมกับแยกเคียวที่เป็นลักษณะเคียวคู่นั้นนะกลายเป็นเคียวเดียวหกอันนะครับก็กลายเป็นเหมือนคนผู้บ้าคลั่งอ่ะที่พร้อมจะจัดการกับคู่ต่อสู้ให้พบเจอแต่ความสิ้นหวังนะครับผมและนี่ก็คือสัญลักษณ์รูปแบบความตายของเขาความสิ้นหวังนั่นเองครับและนี่ก็คือเอสปาด้าหมายเลขห้านะครับผมต่อจากนั้นนะครับเรามาดูเอสปาด้าหมายเลขสี่กันเลยนะครับอย่างอุนคิโอราซีเฟอร์ครับ ตัวโปรดของใครหลายๆคนอีกตัวหนึ่งลองมาจากกริมจอเลยนะครับผมแต่หลายๆคนก็บอกว่าชอบอุนคิโอร่ามากกว่าโดยอุนคิโอร่านะครับผมเป็นคนที่มีลักษณะใจเย็นมากๆเลยนะครับและดาบของเขาเนี่ยเวลาปลดปล่อยนะครับจะเปลี่ยนรูปลักษณ์ไปเลยเพราะว่าในเวลาปกติเนี่ยอุนคิโอร่านะครับผมจะมีลักษณะเป็นคนที่สงบนิ่งนะครับแต่พออุนคิโอร่าเนี่ยปลดปล่อยดาบนะครับผมเขาจะมีลักษณะกลายเป็นเหมือนค้างคาวปีศาจไปเลยอะจากลักษณะชายที่ดูเงียบขรึมเนี่ยนะครับผมกลายเป็นเหมือนปีศาจไปเลยแต่ลักษณะนิสัยของเขานะครับผมก็ไม่ได้เปลี่ยนไปนะยังคงเงียบขรึมอยู่เหมือนเดิมและตัวของอุนคิโอร่าเนี่ยนะครับผมมีความพิเศษคือมันปลดปล่อยดาบได้สองขั้นนะครับโดยดาบของเขานะครับผมมีชื่อว่ามูซิเอลาโกพญามารปีกดำและร่างที่สองของเขาเนี่ยแม้แต่ไอเซนนะครับผมก็ไม่เคยเห็นนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปเลยนะครับและพลังของอุนคิโอร่านะครับผมเป็นรูปแบบความตายแห่งความว่างเปล่าครับไปต่อกันเลยดีกว่านะครับผมอันดับที่สามครับเทียฮาริเบลเป็นเอสปาดาผู้หญิงที่เป็นคนเดียวในกลุ่มนะครับผมและเธอคนนี้อยู่อันดับสามได้เนี่ยคือโหดมากๆครับพลังของเธอเนี่ยนะครับผมคือการใช้น้ำนั่นเองและดาบของเธอเนี่ยมีชื่อว่าทีบูรอนหรือว่าฉลามจักรพรรดินะครับผมท่าของเธอเนี่ยก็จะเป็นการควบคุมน้ำยิงน้ำออกไปเป็นคลื่นบ้างเป็นกระสุนน้ำบ้างอะไรประมาณนี้นะครับผมตัวของเธอเองต้องสู้กับฮิสึกายะซึ่งเรียกได้ว่าน้ำเจอน้ำแข็งเนี่ยก็เป็นการต่อสู้ที่เอากันลงยากอะครับผมเพราะว่าเอ้ยเดี๋ยวยิงน้ำมามึงกลายเป็นน้ำแข็งแล้วเดี๋ยวยิงน้ำแข็งมาถูกละลายกลายเป็นน้ำนะครับผมสู้กันดุเดือดอยู่เหมือนกันซึ่งตัวของเธอเองนะครับผมเป็นรูปแบบความตายของความเสียสละครับนิสัยใจคอของเธอเนี่ยนะครับผมก็รักพวกพ้องเป็นอย่างมากเหมือนกันเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเอสปาดาที่ดูจะเป็นคนดีนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในความคิดส่วนตัวของผมไปกันต่อเลยนะครับผมอันดับที่สองนะครับกับอดีตราชาแห่งฮูเอโกมุนโดครับอย่างบารากันลุยเซนบานะครับผมเขาคนนี้เคยเป็นราชันแห่งโลกแห่งนี้มาก่อนก่อนที่ไอเซนจะมาซึ่งตัวของบารากันเนี่ยนะครับผมมีดาบเป็นลักษณะเหมือนขวานครับและดาบของเขาเนี่ยนะครับผมเป็นหนึ่งในดาบที่โหดที่สุดในเรื่องเลยก็ว่าได้นะผมให้ในเรื่องเลยนะครับเพราะว่าพลังนี้นะครับผมก็โหดจนบารากันเองเนี่ยก็สามารถตายจากพลังดาบตัวเองได้นะครับผมพลังดาบของเขานะครับคืออาโรกันเต้ครับดาบของเขามีชื่อว่าราชันกะโหลกในภาษาไทยและพลังนะครับผมก็คือการแก่ชรานั่นเองมันจะสามารถปล่อยคลื่นพลังออกมาซึ่งหากใครไปโดนกับไอ้พลังเนี้ยเนี่ยนะครับผมจะแก่ชราตายไปในทันทีเลยแก่จะเรียกได้ว่าจากผิวหนังเนี่ยกลายเป็นกระดูกกลายเป็นผงออกไปเลยนะครับผมคือโหดสุดๆจริงๆอ่ะผมคิดว่าพลังของดาบอย่างเดียวนะน่าจะโหดกว่าหมายเลขหนึ่งอีกโดยตัวของเขาก็เป็นรูปแบบความตายที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับผมกับพลังของดาบเนี่ยความชรานั่นเองครับและต่อจากนั้นเนี่ยนะครับผมในอันดับที่หนึ่งเนี่ยนะครับพลังของเขาเนี่ยนะครับผมอาจจะฟังดูไม่โหดมากแต่จริงๆมันโหดสุดๆนะเอสปาด้าอันดับที่หนึ่งเนี่ยบอกเลยดาบธรรมดากูไม่ใช้นะครับผมใช้ปืนดีกว่านะครับดาบสู้ปืนปืนก็ต้องชนะสิ อันดับที่หนึ่งนะครับผมโคโยเต้สตาร์กนะครับเอสปาดาที่เรียกได้ว่าพอเวลาปลดปล่อยดาบเนี่ยนะครับดาบของเขานะครับผมจะกลายเป็นปืนคู่ครับซึ่งจริงๆแล้วตัวของเขาเนี่ยนะครับผมแข็งแกร่งจนต้องแยกร่างออกไปเป็นลิลิเนตเลยแล้วพอปลดปล่อยดาบออกมานะครับผมลิลิเนตเนี่ยจะกลับมาเป็นปืนอีกครั้งหนึ่งซึ่งดาบของเขานะครับผมมีชื่อว่าลอสโบลอสหรือว่าฝูงหมาป่านั่นเองตัวของเขาเนี่ยเป็นคนที่ขี้เหงามากๆอ่ะจะต้องแบ่งพลังของตัวเองมาเป็นอีกคนคนหนึ่งออกมาเลยนะครับผมแสดงให้เห็นถึงรูปแบบความตายแห่งความโดดเดี่ยวครับและปืนของเขาเนี่ยนะครับผมก็จะยิงพลังซีโร่ที่รุนแรงออกมาแบบโคตรจะรัวเลยนะครับเป็นปืนคู่อ่ะปืนพกคู่แต่ยิงมึงอย่างกับปืนกลเลยนะครับผมคือโหดโคตรๆครับและพลังนี้มันรุนแรงมากๆเรียกได้ว่าแรงดันวิญญาณของเขาเนี่ยน่าจะมีเยอะที่สุดในเอสปาด้าทุกคนแล้วล่ะเขาเลยได้มาอยู่เบอร์หนึ่งนะครับผมเป็นรองเพียงแค่ยามี่ในตอนปลดปล่อยดาบที่เป็นหมายเลขศูนย์เท่านั้นครับแต่ยามี่เนี่ยนะครับผมถ้าสู้กันจริงๆผมก็คิดว่าโคโยเต้สตาร์กเนี่ยก็น่าจะชนะนะเพราะว่ายามี่เองอ่ะมีแต่พลังนะครับผมคือยิ่งโกรธยิ่งพลังเยอะครับแต่พลังเยอะเนี่ยมันก็ชักช้าเอื่อยอายนะครับผมเป็นเหมือนอาวุธหนักอ่ะแต่โจมตีช้ามากๆนะครับผมเพราะตัวใหญ่สุดๆไงครับอะไรก็ช้ากว่าจะโจมตีใครสักคนโดนได้สักครั้งเนี่ยโคตรยากนะครับแต่โคโยเต้สตาร์กเนี่ยคือยิงรัวคือยามี่มึงตายตั้งแต่ยังไม่ต้องพูดอะไรเลยครับผมผมก็คิดว่าโคโยเต้เนี่ยนะยังไงก็ต้องเก่งกว่ายามี่เลยครับผมและนี่นะครับก็คือเอสปาด้าสิบอันดับที่เรานำมาเสนอให้ท่านผู้ชมฟังกันแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันทีละตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอันนี้แค่มาชิมลางเฉยๆว่าคนแต่ละคนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างคิดเห็นยังไงกับเรื่องบลีชบ้างชอบเอสปาด้าเหมือนเราไหมเพราะว่าถ้าพูดถึงบลีชเนี่ยผมชอบเอสปาด้าที่สุดแล้วมันเป็นอะไรที่แบบว่าดูโคตรเท่อะถ้าเป็นยมทูตเองอะมันจะเป็นแบบธีมญี่ปุ่นไงชื่อดาบก็จะเป็นชื่อญี่ปุ่นอะไรแบบเนี้ยแต่พอมันเป็นเอสปาด้านะครับมันไปทางฝั่งยุโรปอะแล้วชื่อดาบผมคิดว่าพอมันเป็นภาษายุโรปอะมันเท่มากเลยอาจจะเป็นภาษาสเปนอิตาลีอะไรเนี่ยผมไม่มั่นใจแต่บอกไว้เลยว่ามันเท่อะแล้วคำว่าเอสปาด้าจริงๆนะครับผมมันแปลว่าดาบครับก็โอ้โหมันเพิ่มความเท่ขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งเลยและนี่นะครับผมก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดไปกระผมคงต้องขออภัยด้วยในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ